โอ้โห นี่ครับต้นอะไรครับผม ใหญ่โตมโหระทึกเลยครับ อืม โอ้กำลังมีลูกเพียบเลยครับผม โอ้โห ดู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 
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
อ้าวลุง
สวัสดีสวัสดี เออ
เอ้ยทำอะไรเนี่ย ทำอะไร
เนี่ยเก็บเงินเก็บเงิน
ฮะ
เงินเลยเนี่ย
นี่เหรอ
นี่นี่เงินนี่เงินสมัยก่อนเป็นแบบนี้แหละ
เฮ้ย บ้านผมบ้านผมเรียกลูก
<laughs> ลูกจิกลูกจิก
เอาเหรอ
เออ
นี่ชื่อมันเลยใช่ไหม
อ่า
เขาเรียกจิกอะไร
อ่าจิกจิกน้ำหรือบางทีเราเรียกว่าสร้อยระยะ
อ๋อ
ดอกมันจะสวยเหมือนเป็นพวงห้อยลงมาเนี่ย
อืมดอกมันใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เออ
ยอดก็กินได้นะ
เอาเหรอ
อ่ายอดเนี่ยจิ้มน้ำพริกเนี่ยตรงประเภทอะไรปลาร้าเนี่ยหรือว่าพวกลาบพวกอะไรเนี่ยเพราะมันมีรสชาติฝาด
กระโดนนี่อันเดียวกันไหม
ใช่ใช่นี่กระโดนเหมือนกันเลย นะ
อ่า
เหมือนกับกระโดนทั่วไปเลย
อ่า เอาเหรอ
เพียงแต่ใบมันจะเล็กกว่าแค่นั้นเอง
โอ้ย
นี่นะฮะ ก็ปลูกเป็นไม้ประดับได้นะพอดีมีลูกค้าเขาสั่งอยากจะได้ เมล็ดไอ้ จิกเนี่ยนะ นั่นแล้วก็ต้องมาหาให้เนี่ยมาเก็บให้อย่างนี้แหละ
อืม อืม โอ้เก็บเงินเก็บทองอะเนาะ
เนี่ยเก็บเงินเก็บทองฮะก็
อืม
เป็นเรื่องที่ดีนะ เงินก็ไม่ได้อะไรมากมายแต่ว่า
อืมลง
สิ่งที่เราได้ก็คือว่ามีต้นไม้เพิ่มในประเทศไทยแน่นอน
อ๋อ
เนี่ย จะไปปลูกมุมไหนของประเทศไทยมันก็มีต้นไม้น่ะ
เออ
ชอบเลย
ก็คืออยากจิกต้นเนี้ยนะ
อ่านี่แหละต้นนี้แหละนี่ต้นสวยๆเนี่ยนะ
เออ โอ้ยบ้านนาเล็กนี่หมาเยอะจริงหนอ
อ่า
แล้วภาษาเขมรเรียกอะไรนี่จิก
โอ้โห มันเด้งเตะ
ว้า มาเด็กเตะเอาเอาคำว่าจิกดีกว่า <laughs> กลางๆเรามาเรียนภาษาไทยเอ้ยภาษาเขมรวลคำนาเล็กนี่เขาเป็นล่ามให้ด้วยนะครับพวกพวกต่างด้าวเข้ามาในโรงพยาบาลเนี่ยนาเล็กเขาจะรับเกียรติได้เป็น
เออ
ล่ามให้ด้วย
พอรู้ฮะไม่ไม่ได้รู้เยอะหรอกเอาสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์พอ
คือคือไม่ได้อยู่ทางนู้นอ่ะเนาะ
อ่า
ไม่ได้อยู่ทางติดชายแดนอะไรงั้นก็
เออ
ไม่ใช่อ่ะนะ
เป็นเด็กกรุงเทพ
แต่ไฟไฟ มันคนอยากรู้อยากเห็นพอพูดได้เป็นบางคำ
เอออยากรู้อยากรู้ อ่า
กินนี่เรียกอะไรกิน
ฮะ
ภาษาเขมรกิน
กินคำว่ากินเนี่ย มันจะ ซี
ตี
ซี ซีหมายถึงว่ากินแต่ว่ามันเป็นคำไม่สุภาพ
เออ
แต่ถ้าว่าทานอะไรเงี้ยเขาจะใช้คำว่าโฮป อ่าเหมือนกินกินข้าวเนี่ยถ้าเราบอกว่า
โฮป
เราไปพูดกับเขมรเราบอกซีบาย คือบายนี่คือ
อ๋อ
ภาษาเขมรที่ก็ว่าข้าวนะซีบาย
อ๋อ
กินข้าว
อืม
มันมันเหมือนกับเป็นคำไม่สุภาพเลยเหมือนกับยัดหาอะไร
เออเฮ้ยแดกข้าว
เออแดกข้าวเหมือนอย่างนั้นเลย
เออ
แต่ถ้าไปทางประเทศเขมรเขาจะบอกว่ากินข้าวเขาจะบอกว่าโฮปบาย
อ่าอ่าทำงานด้วยทำงานด้วย
อ่าโอ้โหนี่คุยเพลินเลยเนี่ย
<laughs> โฮปบ่าย
โฮปนะครับโฮปโฮป
เออ
อ่า
ภาษาจีนเจี๊ยะ
อ่าเนี่ย
เจี๊ยะปึ้งกินข้าวอ่ะ อืมโอ้โหนี่มันมันลูกลูกนี่มันลูก
นี่
ลูกแบบปีนี้เลยหรือยังไงเนี่ย
ปีนี้นี่เพิ่งร่วงเนี่ยเพิ่งร่วงเนี่ย
เอาเพิ่งร่วงเลย
อ่า
คอยมานานนะนะ
ต้อง ต้องใหม่สดนะเพราะว่า
โอ
ถ้าเราเก็บแบบเก่าๆมัน
้
อัตราการงอกมันจะไม่ค่อยเยอะ
ไอ้นี่เป็นไม้ยืนต้นเนาะ
ไม้ยืนต้นฮะสูงประมาณสัก
โอ้ย
ยี่สิบเมตรประมาณนั้น
เนื้อไม้เอาทำอะไรได้ไหม
เนื้อไม้เหรอ ก็งานโครงสร้างก็ได้นะ
เออ
แต่ว่านิยมคือ เป็นไม้ประดับ
ไม้ประดับอะนะ
ถ้าต้นอย่างนี้นะเขาไปขุดล้อมเนี่ย ต้นเป็นหมื่นนะครับต้นเป็นหมื่น
ไม้ ประดับ
นะนี่
ดอกสวย
สวยสวยดอกสวย
ดอกนี่ปีละครั้ง
ตอนนี้หาดูได้ยากถ้าจะดูได้คือตามปั๊มน้ำมันและรีสอร์ทเท่านั้น
<laughs> โอ้โห
<laughs> เขามีเงินซื้อ
โอ้ย ไม่ใช่ไม้ป่าดีกว่านี่ไม้ปั๊ม
ไม้ปั๊มโอ้เดี๋ยวนี้กลายเป็นไม้ปั๊มแล้ว
<laughs> เออ โอ้ยท่านผู้ชม ดูเสียงอะไรดูมันมา
ดูเครื่อง นี่ฮะเก็บสดสดเก็บสดสด
เอ๊ะปกติไม่บินทางนี้นะเครื่องบิน
อ่าใครอยากได้ก็สั่งมาได้นะครับนะ
เออสั่งไปเอาไปปลูกกันไม่ได้ทำอะไรก็เพาะๆไปก่อน
อ่า
ปลูก ขยายพันธุ์
สี่ห้าปีนี่ก็โอ้โหล้อมขายได้ต้นละ เป็นพันนะนะ
ต้นนี้ประมาณกี่ปี
ต้นนี้น่าจะประมาณยี่สิบปี
ยี่สิบปีพร้อมโรงพยาบาลนะนะไม้ล้อมไม่ใช่ต้นนี้
ใช่ใช่ น่าจะไม่แน่ใจไม่ใช่ไม้ล้อมหรอกครับเนี่ยดูดูดูราก
ไม้ล้อมไหม
น่าจะเป็นดั้งเดิม
ดั้งเดิมตรงนี้เป็นหนอง
เอาเหรอ
อ่า
โอ้ยงั้นแต่ว่าเขาเอามาปลูกแต่ว่ามันโหรากมันเดินดีมากเลย
อ่า แล้วเขามาทำคันตรงนั้นขุดดินขึ้นมาแล้วก็มาทำ เท่าที่ที่พอรู้นะถ้าจะพอจำได้นะ
โอ้นี่เตรียมที่ใหม่ดีกว่าตรงนี้น่าจะเยอะโอ้โหนี่นี่
โอ้โห
ลูกสดๆนะลูกสด
เยอะ เยอะมากเลยนะเล็กเยอะมากเลย
เนี่ย
ตอนนี้มดแดงอะกัดขาผมจะยึกยักยึกยักกล้องอาจจะสั่นบ้าง
เนี่ยมันไม่กัดผมเพราะใส่เสื้อสีแดง
อ้าวเหรอ
ว่าพวกกับมัน
อืม
เนี่ยวันนี้ผมผมรู้แล้ววันนั้นเฮียป๋องใส่สีแดงวันนี้ผมใส่บ้าง
อันนี้แดงเดือดเลยแดงทั้งชุด
<laughs> แดงเดือดแดงเดือดมดแดงหลบนี่
โอ้ยมันเยอะจริงๆเลยครับท่านผู้ชม จ้วงเอาจ้วงเอาเลยนะ
โอ้โห โอ้เนี่ยผมอยากจะกรอบเอาแบบนี้
เออ โอ้ยมันเงินมันทองทั้งนั้นนะเนาะ
<laughs> อ่าใครสนใจอยากจะสั่งก็สั่งได้นะ
แต่ผมเอาไปปลูกแล้วมันต้องชอบน้ำอ่ะนะ
อ่าต้องคือใครมีพื้นที่ที่แบบอยู่ใกล้น้ำนะ
น้ำถึง
พวกนี้อยู่ชอบมาก
อืม แล้วเพาะขึ้นเป็นไงขึ้นง่ายไหม
ขึ้นง่ายขึ้นง่ายขึ้นง่าย
เอาร้อยละแปดสิบดีกว่านะ
เอาประมาณนั้น
เผื่อเหนียวเผื่อเหนียวที่จริงมันร้อยละเก้าสิบเก้านั่นแหละผม
ต้องถามคุณหน่อย <laughs> คุณหน่อยไปเพาะเดี๋ยวต้องดูว่าจะเกิดดีหรือเปล่า
เออ เออให้คุณหน่อยไปเพาะออกยอดให้คุณเคลียร์ทำอาหาร
อ่า
เออโอ้ยกอบเงินกอบทอง
นี่อ่ะ กรอบกรอบอะไรกรอบอะไรเงินทองทั้งนั้นเลยเนี่ย
อืมท่านผู้ชมดู
คือรู้ของพวกนี้รู้เถอะว่าใครจะรู้ค่าของมันแค่นั้นเอง
อืมดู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  ผมเห็นผมไม่อยากจะปลูกด้วยเลยแต่ผมก็มีที่ที่ไร่ผมมีอยู่ต้นหนึ่ง จิกจิกตัวเดียวกันเลย
โอ้พอแล้วพอแล้ว
เมื่อแล้ว อืม
รวยแล้ว เนี่ยแค่นี้
อืม
เยอะแล้ว
แล้ว
อ่า
นี่ก็ กี่ร้อยประมาณกี่ร้อยเมตร
โอ้นี่ประมาณสักสองสามร้อยแล้วเนี่ย
อ่า
เยอะแล้ว
ก็สั่งกันมาปลูกได้ภาคเหนือภาคใต้แต่ขอให้ใกล้น้ำ
อ่า อ่า
ภาคอีสานมีเยอะไหมปกติเป็นไม้ทางภาคไหน
โอ้มีทั่วทั่ว
ทั่วทุกภาค
ทั่วทุกภาค
อืม
แต่อีสานแถวบ้านผมก็เยอะ
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่
แต่สุพรรณไม่ค่อยมีนะจิก
โอ้เห็น เห็นแล้วยังเสียดายอยู่
อ้าวอีกแล้วเฮ้ยพอแล้วมั้ง
อ้าวพอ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  อ่า
อืมพอแล้วก็สั่งกันมาได้สั่งกันมาได้อีก
อ่า อ่า อ่า
มากกว่าสองร้อยสามร้อยก็สั่งได้
อ่าสี่ห้าร้อยสั่งมา
อ่า
ราคากันเองเนี่ยพอละ
เออ ถ้า
อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้
คุย
ก็พามาเก็บลูกเอ่อ จิกจิกน้ำหรือว่าสร้อยระยะก็ไม้เป็นไม้ประดับที่สวยงามนะ
อืม
อ่าทั้งให้ร่มเงาแล้วก็ทั้งให้ความสวยงามเรื่องของดอกนะ งั้น
อืม
หรือว่าจากเป็นอาหารก็ได้นะใครสนใจก็อ่าติดต่อมาได้ฮะเนี่ย
อืม
มีฮะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีคร
สวัสัดีครับเฮียป๋องผู้ช่วยช่างกล้องด้วยครับ
บ <laughs>